สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่พี่เพชรอยู่บนคันคูเด้อนี่ ตรงไอ้ เห็นไหม เลียบคลอง ถนนเลียบคลอง นี่เห็นบ่ ตอนนี้น้ำเพิ่นก็ลดแล้ว พี่ๆ ชาวบ้านเพิ่นก็เข้าไปอยู่ในบ้านแล้วนี่ เห็นไหม วันนี้บ้านนาเพียงเรามีงานเด้อ นี่เห็นไหม มีงานมหากฐิน นี่ เดี๋ยวพี่เพชรกับพี่นัทจะเข้าไปช่วย <coughs> งานเพื่อนอยู่ ช่วงสายๆ หน่อย ตอนนี้พี่เพชรก็พามาดูบรรยากาศยามเช้าๆ กัน นี่เห็นไหม ท้องฟ้าสดใส อากาศปลอดโปร่ง นี่ไป เดี๋ยวไปต่อเลย นี่มองไกลๆ จากร้านเราเด้อ มองบนถนนเลียบคลองเรามองไปก็จะเห็นซุ้มแต่ละซุ้มต่างๆ ที่อยู่ในร้านเรา ว่าร้านอีเป็ดเราเด้อ มากกว่านะ ตอนนี้เราอยู่เลียบคลองเด้อ นี่เพื่อนก็จะมีธงติดไว้ให้รู้ว่ามีงานบุญ นี่เห็นไหม ธงยาวเข้าไปหมดนะ นี่แหละ เดี๋ยวพี่เพชร <coughs> จะเข้าไปตอนสายๆ หน่อย ไป ตอนนี้เราก็นู่นเข้าบ้าน พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าซื่อๆ ช่วงแบบประมาณว่าอากาศเย็นๆ นี่เห็นไหมคนน่ะ นี่ตอนนี้พี่เพชรก็ขี่รถไฟฟ้าอยู่เด้อ จับแน่นๆ เด้อพี่ๆ นี่ป๊าด บรรยากาศ ข้าวกำลังออกรวง อากาศจังซี่ไหม ยามมื้อเช้ายามหนาวบ้านเฮาไหม อากาศเย็น ว่านะ แม่นแท้ สมัยเป็นเด็กน้อยไปนอนนา โอ้ ตื่นเช้ามา หาปูมาป่น หากุ้งมาก้อยใส่บักกอก โอ้ย คักเด้ สมัยเป็นเด็กน้อยแต่กี้ เนี่ย ยามมื้อแลงก็จี่ข้าวจี่ ทาไข่พุ้นแหล้ว สมัยเป็นเด็กน้อยเด้อ เห็นบ่พุ้นน่ะ ต้นข้าว งามบ่ บรรยากาศแบบนี้ หายใจเต็มปอด สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ พุ้นน่ะ เห็นบ่ โอ้น่ะ วับ วับ เรากำลังจะเข้าร้านเราแล้วเด้อ ร้านอีเป็ดเรานั่นเอง เห็นบ่บรรยากาศสุดยอดของบรรยากาศ นี่เข้ามาก็จะมาเจอ ปึ๊บ ดอกไม้ทองอุไรนั่นเอง นี่พี่เพชรก็ลงไม้ข้างลานจอดไว้แล้วเด้อนี่ เพื่อเป็นแนวรั้วให้เวลารถวิ่งเข้ามาก็จะได้เห็นแนวรั้วเราอยู่ตรงนี้รั้วสำหรับลานจอด สำหรับต้นไม้ต้นโมกพวกนี้พี่เพชรก็จะไม่ตัดเด้อพี่เพชรก็จะปล่อยให้สูงขึ้น สูงขึ้นอีกประมาณสักศอกหนึ่ง สูงขึ้นอีกศอกหนึ่งแล้วก็เพื่อเวลารถเข้ามาก็เข้ามาจอดตรงนี้ก็จะได้เป็นร่มพอดี ได้บังแดดเวลาช่วงบ่ายๆ ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านเราแล้วเข้ามาลานจอดเราแล้วเด้อ นี่ ตรงบรรยากาศเนี่ยเมื่อเช้า วันนี้เป็นงานบุญมหากฐินเด้อ ของบ้านนาเพียงของเรานะเห็นไหม นี่เมื่อวานก็เป็นงานบวช นี่โอเค เป็ดเราอยู่ตรงนี้ เป็ดต้องยกสูงขึ้นอีกหน่อยเด้อเพราะว่าเราจะหาแท่นมาวางให้เป็ดขึ้นสูงขึ้นอีกจะได้มองเห็น ตั้งแต่ไกลๆนี่ เบิ่งเหลียวมากไกลๆก็เหลียวเห็นเป็ดเลย เห็นบ้างปะนะ นี่บรรยากาศยามเช้าของเรานั่นเอง โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่เพชรกับพี่นัทเด้อแล้วก็เด็กๆเรา เดี๋ยวตามดูคลิปกันเด้อไปแล้วบ๊ายบาย